สบายดีรายการนี่ยังอันนี้
ทุกคนทุกคนมัน
อย่าลืม อย่าลืม
อันนี้เราจะบ่เป็นทุกข์หลาย
โหต้นใหม่แล้วมันนี่ก็
สบายดีสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอลิตาผมทอง
เราประสบการณ์เราจะบ่เป็นทุกข์หลายขึ้นไปเลยเพราะว่าอย่างเรามีมีพื้นฐาน
ผมยาว
สบายด
พื้นีฐานในธุดงค์เหมือน
อาริต้าสาวผมยาว
เหมือนศีล
สบายด
แก้กันีนะ
สาวน้อย
เพิ่นของรับของปฏิบัติก็ดี
ไปดีเบาโจ้นะเนียนไปอีกละ
ศีลในบุคคลใด
มื้อนี้ทุกคน เราจะถ่ายอัน
ปัญญาก็ยังในบุคคลนั้น
ไปถ่ายกุฏิเนาะ
ถ่ายโกตี้และกับซานเขาเนาะ
ปัญญาในบุคคลใด
ซึ่งว่ากุฏิฮันเราสิ
เขา
ศีลก็ในบุคคลนั้น
อัปเดตกุฏิให้ FC ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเบิ่งเนาะ
การชำระศีลก็ได้ด้วยปัญญา
ที่ FC สร้างแล้วเนาะว่าฮอดคันได้แล้วตอนนี้เพิ่นกำลัง
การชำระปัญญาก็ได้ด้วยศีล มันอาศัยซึ่งกันและกันญาติโยมทั้งหลายเนาะ
โบกหรือว่า ปูพื้นบ่ปูเลยบ่ปูกะโหล
มาเลยจะไปเบิ่งซะ
เออเฮ็ดเพดานทุกคน
แต่ว่าแม่นว่าเฮานั้นไปเบื่อเบื่อโลกเบื่อนั่นหรอก
จะเฮ็ดเพดานแต่ตอนนี้พวกเฮา ลาพักไปห้องน้ำ
พาทุกคน
ที่ธุดงค์ให้เบื่อโลกนะของธุดงค์ที่เป็น
แล้วก็สิพาทุกคนไปทานข้าวกินข้าววัด
พาไอโจ้เนาะมากินข้าวอยู่วัด
สิ่งนั้น คือความทุกข์มันมาฮอดแล้วเฮาบ่จักปลง
เคยกินข้าววัดอยู่บ่
บ่ครั้งแรกครั้งแรกคือกัน
จักวาง
ครั้งแรก
อะไรนี่
มันเบื่อ
เออครั้งแรก
โอ้ข้าววัดนี่แซ่บได้
ทุกข์มันเกิดขึ้น
ไป
ว่าคือเข้าคุกบ่
เอาสิไปเบิง
กินบนบาท
ตอนนี้แม่ตาเพิ่น
กินหลายคนเด้
หูได้ฟังดังๆได้กินทั้งหูรสกายสัมผัสใจนึกคิด
กำลัง จัดสรรไว้อะไรไป โอเค ทุกคนมือกล้องก็คือก้าวเบิ้ลปทุมโลก
เกิดความพอใจ ความพอใจเกิดขึ้น
กล้องห้วยไร่
เบิ้ลปทุมเลดแฮ่
ที่ละให้วางดาวกุศลความคิด
เบิ้ลปทุมล่างแฮ่
ถึกแล้วแฮ่บ่แม่น
เป็นที่ว่ากุศลธุดงค์บ่ให้
เศร้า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 
เป็นให้หามันไปเก็บมาไว้บ่ให้มาไว้ใส่ใจ
ไป เลสโก
อืมต้องทิ้งให้ไหว
เอาขอสัมภาษณ์เลย
นะ
สัมภาษณ์
อ่าอันนี้คือว่าเป็นผู้เบิ่ง
ไปได้มาวัดครั้งนี้
มาวัดครั้งนี้เป็นยังไง
เกิดปัญญาได้เบิ่ง
ม่วนบ่
เบิ่งว่าเออมันเป็นอย่างนี้
เป็นจังได้เรื่องกับการที่ว่าน้ำท่วมหน้า
หลักฐานธุดงค์ได้ เมื่อเข้าใจ
น้ำท่วมหน้าเป็นจังได
สบายใจได้โยม
ข่าวใต้เบิดบ่
บ่แม่นว่าเราเข้าเข้าใจที่
แต่จ้อย
เออมันเป็นอย่างนี้
คำตอบแม่
คำตอบคือว่าเราเสียใจแห้ง
แล้วเขาก็แก้ว่าเออให้ปัจจัย
นี่แหละพี่น้อง
ไปแก้มันนะคือจะเป็นไปเพื่อให้มันถูกต้อง
ทรงผมตัดให้ไล่เลย
ในประโยชน์เราขวดก่อนนะ
ไปกินข้าวเนาะ
ขวดเบิ่งสิ่งของเรา
กินข้าววัดบัดนี้เนาะ
แล้วจังเลยก็จะว่า
กินข้าววัดสามัคคีกันนะ
ระลึกถึงศีล
บ่ฮ้อนบ่
บ่
สวัสดี
เวลามีสติก็คือว่าเป็นผู้ระลึกถึงศีล
ฮ้อนโอ้ยข้อยเข้าจนเมื่อยเลย
บ้านกินข้าวอยู่วัดนี่คือกินข้าวอยู่คุก
อยู่ศีลญาติโยม เอามาระลึกถึงเรื่อยๆเรื่อยๆมัน
เป็นสะพานบุญให้ FC ก็จนว่าวัดสิแล้ว
เออมันเกิดการสังรวม
เพราะไอ้ก็ไอ้กินข้าวอยู่วัดคือกินข้าวเวียดบ่
เกิดความบ่ประมาทนะมันจะได้ไป
บ่ บ่คือกัน
ว่า
คือบ่คือข้าวแดงบ่
ข้าวเวียด ข้าวเวียดกับข้าววัดบ่คือกันคือโอ้ย
ว่ามันบ่ประมาทนะ พอเห็นในข้อบกพร่องอืมข้อผิดพลาดข้อบกพร่อง
อ่าต
ของเราเองเราสิมาแก้ไขด้วยธรรม
อ่า
น้อมคิดถึงธรรมพุทธพระเจ้ามันน้อย
ข้าววัดสบายดี
ไม่ได้กินค่ะ
มันเกิดเป็นเหตุการณ์ที่สิ่งเออ
อ่
สบายด
อย่างน้อเป็นี
า
ที่พึ่งได้
แม่แป้ง
อย่างน้อเป็นที่
โดย
โสดอีกแล้วบ่
โสดแท้
เรา
เอาเลย
แม่แป้งเราลิ้นซื่อๆมือนะคะขั้นแม่แป้งบ่ถือมาวัดนำถือว่ามือนั่นแม่แป้งยังบ่มี
จะดำเนินชีวิตต่อต่อ มันเกิดกับทุก
เอ
แฟน
คนเนี่ยสิ่งนั้น
อเห็นแล้วบ่เห็นเห็นแล้วบ่ใส่คิมิโนโตะ
มีทุกคนครับตั้งแต่วันนี้
ใส่
ตอน
ก็
คิมิโน
นะฮะ
ประสบมีทุก
โตะอ่ะ
จีบบ่าวซื่อๆเนาะ
คนละ
แม่น
จีบซื่อ
เอฟซีเครียดแล้วว่ามักผู้ชาย
บริการประสบของเรานี้
ความหมาย
ในเครื่องแบบอะ
ก็คือเป็นผู้มีสติ
อืม
ว่าแม่
เป็น
ความ
แปลงมัก
ผู้มี
หมายอะ
ผู้ชายในเครื่องแบบ
สัมปชัญญะ
ความหมายว่าแม่แป้งก็ลงไปซะแหละ
เป็นผู้ระลึกได้เป็นผู้ถึง
เออเนาะ
เออคัน
พร้อม
หักเพื่อเลือก
เพิ่นลงมา แม่
สิ่งที่มัน
อืม
นเอาเฮามีสิทธิ์ได้ซะ
เกิดมา เป็นสิ่ง
เออ มีสิทธิ์เลือก
สิละง่ายๆเนาะ
นี่แหละอาหาร
สิดาอยู่ไทยเอิ้นว่า
พยายามไปเบิ่งคืนเรื่อยๆเนาะญาติโยมทั้ง
ฮัลโหล
ฝรั่ง
หลายเนาะศีลห้าที่เขาเรียนแล้วนึกเบิ่งว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจังได
แมน มีน้ำใหม่
เพิ่นสอนว่าว่าจังไดเพิ่นบอกว่าจังไดจังไดเราก็ระลึกเบิ่ง
ปลาลายอะไรอ้าปลาหมึก ปลานะปลายังอะนะปลาปลาปลาปาก
ไปควรเบิ่ง ตัวใดมันทำได้ก็พยายาม พยายามเรื่อยๆพยายามก็คือ
อันนี้มันใกล้ห้าหมูแล้วมั้ย
ปรารภความเพียรไปในตัวแล้ว
สิบหมู่แล้ว
พยายามความเพียรในตัวแล้วว่า
ห้ากระตุก หกกระตุก
เออตัวนี้มันทาบ่ได้มันคือเป็นคือฮู้แล้ว
ปลามีแกงไก่ผม
ควรละเสียตอนนั้น
ครั้งแรกเลยนี่
แล้วก็เลยมีธรรมะ
กินข้าววัดบ่
ครั้งแรกเลย
ธรรมะวิจยะสอดส่องในธรรมนะสิเอาธรรมใดน้อไปใคร่ครวญ
ครั้งแรกเลยที่เราได้กิน ข้าวอยู่วัด
โอ้
เอาธรรมใดน้อไปพิจารณา
ปกติกินแล้วอยู่คุก
เราก็ฮู้แล้วเด้โอ้สตินี่มาฮู้สิ่งเหล่านี้
เฮากินจนเมื่อย
ครั้งแรกที่กินอยู่วัดปกติกินแต่อยู่คุก
เด้บ่มีประโยชน์สิ่งทั้งปวง
เออ ข้างคุกเดี๋ยวมันมีอันกระเปียก
นะเราก็สิสบายใจ
เออ
ญาติโยมทั้งหลาย
เออนั่นน่ะบ่
เนาะ
เออแม่เมื่อแล้วเข่าอยู่แหละ
พระองค์ตรัสไว้แล้วก็
อันนี้มี
อันนี้แม่นแก้ว
ถูกต้องอยู่แล้ว โลกธรรมทั้งแปด
แม่นบ่
พระอีกอันนี้
ก้อย
ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อม
พระหยิกอันนี้ หยิก
แอปเปิล
ยศ
หยิกพระหยิก
ป้า
สรรเสริญ
พ่อยี่
ทุกทุก
พระหยิกแอปเปิลเนี่ย
มันมีจังซี่จังเป็น
จากเลย
มันมีความมีความเปลี่ยนแปลงไป
กูได้หมักไส้ยิก
เกินไปมุ้ย
คือมันท่าจนหลายแล้วก็ลิ้นเลย
ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายมันจังซี่
เจ้าพี่อ่ะบนเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นอันนี้หันน้ำหวานลูก
น้ำหวานถั่วดำหวาน
เอาแล้ว
ที่มันมีแล้วถ้าเราบ่เข้าใจมันดีโอ้เป็นทุกข์เลย
จะคือเจ้าพี่อันนี้แหละ บอกว่ากินพี่อะก็อันนี้มาแล้ว
ทุกข์หลาย มันได้มาเสีย
ได้กินข้าวได้กินข้าวได้ เอฟ ซี เด้อ
ก็อย่าง
อาหารหลายมื้อนี้
บางเทื่อเสีย
น้ำแจ่ว
ได้อาหารลายอะไร
น้อยยังทุกข์เลย
อันไม่ได้ตา
ฝ่ายของแถมเล็กๆน้อยๆมันหลงมันลืมมันอย่างนี้นะ
ลวกผักบ้านเฮา เคี้ยวๆอำลำเนาะ
เมียพ่อแม่ลูกเต้าก็ผิดกันเถียงกันย้อนนะ
ปลาต พวกเขากินแต่ข้าววัดเนาะ
ย้อนว่าเราบ่เข้าใจว่า
ใหญ่น้ำข้าววัด
เออ
มาหอมนี่บ่มีจูบหอยเนาะ
เพื่อมันได้เพื่อมันเสียก็มีมันทุกข์มันก็มีจังซี่
บ่มีหอยเนาะ
จูบ
แต่สำคัญว่าสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ถูกนะถึงได้ถึงเสียมันก็
โอ้ทางผู้ก็กินเนาะ กินข้าววัดสามัคคีได้กินอันนี้
บ่ได้ทุกข์ใจปานใด บ่ได้มีความทุกข์หลาย
ทางผู้เห็นยังอ่ะ
ทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละญาติโยมทั้งหลาย
นำเงินวัด
ยึดไปจนเกินนะ
มากินน้ำข่อยอยู่พี่มา
ทางผู้ก็กินเบิ้งทางผู้กินยังเด้
ยึดแนวใดก็ทุกข์แนวนั้นอยู่ท่านพุทธองค์ได้เห็นว่าเราเห็นตามความเป็นจริงซะ
ไปเท่าไม่เท่า
ว่าอันใดควรอันใดบ่ควร
ได้กินอียังแหละ
อันใดควรปล่อยควรปลงควรวางอันใดควรใช้ควรสร้างควรรักษา
ได้กิน กินได้ไหม มีแกงไก่แล้วก็ข่าหนึ่งข่า
เราต้องใช้ความเพียร ควรระวัง
เนาะ ผัก
ควรละ
มี
ควรสร้างควรรักษา เป็นผู้มีความเพียรไว้ไปเรื่อยๆสินะ
ลวกเครื่องในเออผม
ไม่ใช่เพียรแต่อันเดียวเพียรมันครบ
มีปีกกบ มีแกงปลา
ทางกายทางวาจาทางใจของเรานี่แหละ
มีหนึ่งปลา แสบหลายผ่านนี่เนาะ
ศึกษาปฏิบัติญาติโยมทั้งหลายให้ได้ยินได้ฟัง
กินข้าววัดมื้อนี้โอ้แซ่บแซ่บบ่ได้มากินโดนแล้ว
เราสิได้เข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จากปีแล้วบ่ได้กินข้าววัด
เพื่อที่จะเป็นที่พึ่ง
บ่ปีนี้แล้วพี่ขายก็กิน
ของสัตว์ทั้งหลาย
เออปีกายนี่เนาะ
นี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายคือศีลธรรมศีลวินัยของพระองค์
ปีกายนี่ก็มาเนาะ
มามาเรื่อยเลย
อุ่นใจหาที่พึ่งเด้
มาอยู่เลยแล้วป่ะนี่
เป็นชาวพุทธก็พึ่งเอาพระพุทธเป็นที่พึ่งอีหลี
อืม
เป็นเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ได้ สิเป็นหยัง
บ่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งในการเป็นอยู่เด้นะ
นี่
จึงจะเข้าใจถูกต้อง ต้องเอาวินัยเป็นที่พึ่ง เอาการประพฤติการปฏิบัติของเขา
มันคือโรนิน
เอาความสุขมันก็สิถึกบัดนี้ เออสิเข้าใจว่า สุขก็มีสุขก็มีทุกข์ มันก็มีก็มีอยู่จังซี่แหละญาติโยมเนาะเราก็สังเกตเบิ่งรู้จักบางครั้งก็สุข ก็พอใจ บางครั้งก็ ทุกข์แหละเมื่อมันบ่พอใจเด้ บางครั้งก็ธรรมดาบ่สุขบ่ทุกข์นี่ มันก็เปลี่ยนแปลงไปจังซี่แหละเวทนา
คักคักคัก
เวทนา
ยายเอาไปใส่
เกิดจากกายแด้ กายน่ะเกิดจากทางตาเห็นนี่แหละ
จะกินผ้าไทยผ้าลาว
ฟังได้กินทางลิ้นได้รสกายสัมผัสนี่แหละ
ตอนนี้พวกเรากำลังสิไปพาทุกคนไปเบิ่ง
อัปเดตวัด อัปเดตกุฏิ
ผู้พ่อเจ้ากำลังมากับแม่เจ้าอยู่พุ่นเนาะ
ของ วัด ป่าบ้านตะบองเพชรเนาะเฮาก็บ่ได้มาวัดนี่ก็เฮิงเลยเนาะ
อืม เป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนแล้วปะ พระอาจารย์อยู่ฮะเนาะ พระอาจารย์สมนึกตอนนี้พอเพิ่นกำลังมา ปลารอเลย
สบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เราจะมาอัปเดตเนาะเราจะมาอัปเดตอ่ากุฏิว่าเราเฮ็ดหยังแหน่แล้วแหละ
เอาไม้มาใส่บ่
และยังเฮ็ดหยังอีกหั้นนะไปไปเบิ่งนำกัน เอ้ยยังห้องใหญ่เนาะคนนั้นเนาะ เอ้ย
เฮาสิมาอัปเดตเนาะว่าทางในยังอีหยังอีหยัง นั่นก็คือขั้นตอนนี้แมนสุเพิ่นกำลังสีโบกฟ้าเนาะยังแต่ห้องห้องโถงนี่เนาะ
ยังแต่ห้องแม่ยังแต่ห้องโถงนี่แหละ
ยังแต่ห้องโถงมีทันได้โบกแต่ห้องอื่นๆเนี่ยแมนโบกเลยเนาะ
โบกแล้วแหละ
มาเบิ่งว่าฝีมือการโบกสิละเอียด
อย่าได้เป็นเกต
งามสุดไหม
อย่าได้เป็นคลื่นสึนามิ
อ๋อก็ก็เป็นรูปแบบ
อ่า ตัวนี้
ต้อง
ตัวนี้ฝีฝีมือของเพิ่นกับจัวเนาะพากันโบกเองกะ
ก็ได้
เห็นเอาเองเบิร์ด
ก็ถือว่าฝีมือประมาณ
มีแต่
กำลังเริ่มต้น
สิบเปอร์เซ็นต์
แปดแปดสิบ
<laughs> เด้
เรียกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
สิมังเฮาก็ยังอยู่
คันห้าสิบคะแนนห้าสิบที่ขี้ได้ตอนนี้ คะแนนประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
อ่ามาเก็ตมาแปดนะ
<laughs>
แม่หลังหลังจากโบกแล้วแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเพดานเนาะเฮาสิเฮ็ดเพดานทาสีแล้วก็เฮ็ดเพดาน
พอ
เพดานก่อนแล้วจังเว้าเรื่องกะโรเนาะเพราะว่าเอาไปเทละอย่างละอย่างแม่นเอาไปเทละอย่าง
มีลายเอ้ย
จะทาสีบ่
เอามันจะบ่หนัก สินะเฮาก็สวยกันไปเทละเล็กเทละน้อย
สีหยัง สีเหลืองบ่
สีขาว อันนี้ขึ้นมาแล้วก็
มันโบกเองเนาะ
แม่
เนนเพิ่น
ป้ามันโบก
ทาสีนี่ก็
เออ
ทาซีก็เป็นคลื่นแล้วแหละ
ทาสีขาวนี่ก็ฮะทาสีขาวเอา เอาก็ขึ้นบ่
ขึ้น
เออขึ้นก็ยาแล้วเอาแบบขึ้นไปเลย
โอ้ยเฮือน เฮือนมาแป้งจะไปเลย
ระโบกเองเห็นบ่นี่ทุกคน
ไปเบิ่งไปเบิ่งไลฟ์ห้องไหน
แบบว่าบ่อยากเปลืองหลายเห็นบ่ก็บ่อยากงามปานใดเด้อ เพราะว่าเราลงมือเฮ็ดเองหั้นนะ เนาะเราก็บ่แม่นช่างเด้ นี่ไง กับจั่วน้อยแล้วเป็นอย่างนี้
เอฟ ซี ถามหาหลายเนาะว่าเออ อันกุฏิวัดบ้านบ้านตะบองเพชรนะไปฮอดคันใดแล้ว ไปฮอดแซ่แล้วซึ่งอาริต้าก็บ่ได้มาอัปเดตประมาณหลายเลยเนาะหลายมื้อเลยจิว่ากะตั้งแต่เพิ่งไปปักเซเนาะคลิปล่าสุดเฮามาวัดก็คือสิแม่นคลิปเฮามาให้ทุเรียนน่ะเด้
อืม
แล้วก็บ่ได้มาเลย
ถือว่าชมเชยหลายเนาะระโบกนี่เห็นบ่ ปะ แล้วสิเว้าถึงเพดานนำอีกเด้อถ้า เอฟ ซี คนใดที่อยาก เฮ็ดวัดสร้างวัดเฮ็ดบุญนำกันเนาะ ก็ติดต่อหาอลิตาได้เด้อ เพื่อจะได้ไม่แปลงเรื่องการโบกชี้มือโบก
เออกะสมบาลูกเมนโบค่ะแล้ว สมพอ
พอได้อยู่เนาะ
สมพอเปลืองปูน
ฮะ
สมพอเปลืองปูนพอแม่สั่งปูนใหายตอนนั้นเพิ่นว่าอันปูนสองโตนสองมือเบิดเลย
สองผู้สองมือเมิด
คือเก่งแท้ว่ะบ่ได้เออที่แท้แล้วแม่นเพิ่นขึ้นปูนแบบเด็กเห็นว่าเพิ่นขึ้นปูน
อืม
ขึ้นปูนนะแล้วมันปาดบ่ได้บัดนี้ฮะปาดบ่ได้แล้วมันเป็นคลื่นนี่เนาะนี่เห็นบ่มันเป็นคลื่น
อืม
นี่เห็นบ่มัน
ขึ้นปูนนาเนาะ
แม่ ขึ้นต้นขึ้นตั้งอิฐนะนาโพดนาโพดบัดนี้มันแข็งในปาดบ่ออก
มันเห็นหน่อยเนาะเห็นเนาะ
เน่นก็บ่ลงบัดนี้มันแข็งอะไรก็ได้แน่ซ้ำนี้ก็
โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วทาสีขาวใส่กันนะ ยังเหลือแต่ของ
แล้วบริโภค
ห้าสิบโล
พากันบอกกันอ่ะเออเขาจ่อยลงเขาจ่อยลงเขาจ่อยลงอยู่นะ
แม่ แม่ แม่จอยลงได้ห้าสิบกิโลลงสองโล
ว่าต้องไปกินยายังนี่ฮะ
เฮา หาสิบสองกิโล
เอาแม่เฮ็ดเวียกจะบ่เห็นนะเฮ็ดเวียกอยู่ตลอด
เอ อ การเฮ็ดเวียกทุกคนบ่ต้องเฮ็ดแบบว่า
แม่บ่ต้องกินยายังลดนะเฮ็ดเวียกได้
อืม
ก็ลงได้
ออกกำลังกายแบบ ลดน้ำหนักแบบนี้เนาะ
ได้ประโยชน์พร้อม
ได้ประโยชน์พอ
ตัวนี้เห็นโหดคนละสั้นเลย
ใช่
เออเอามาเว้ามาเว้าเรื่องเพดานแน่เนาะลูกอ่าเพดานนี่ห้องประมาณส่ำนี้เนาะสร้างก็จะไล่ห้องสี่คูณสี่นี่อยู่ในเกณฑ์นั่น ห้าพันกับหกสิบบาทเนาะต่อ
ห้องต่อห้องหนึ่ง
แม่นเพดานต่อห้องหนึ่งเลย
เพิ่นไล่แล้วเนาะเขาสิเอาขึ้นหน้าจอ
ไล่และแม่นเอาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งทั้งหมดนี่ประมาณอยู่ห้าหมื่นกว่าบาทนี่แหละเฮ็ดเพดานเนาะ
เฮ็ดเพดาน
แม่น อ่าเฮาเฮาเฮาแบบว่าให้สร้างไล่แบบว่าเทื่อละห้องเทื่อละห้องนะบางเทื่อก็ครอบครัวหนึ่งหรือสองครอบครัวแล้วก็เป็นเจ้าศรัทธา อ่าห้องหนึงจังซี่นะ ห้าพัน กว่าบาทจังซี่นะแบบแบบแบบประมาณนั้นก็ได้จังซี่นะเออ แล้วก็รวบรวมทั้งหมดก็ทั้งหมดหลังนี่ก็สิประมาณอยู่ ห้าหมื่น กว่า ห้าหมื่นกว่านี่แหละ
ถ้า เอฟ ซี คนใด
แต่ว่าแต่ว่ามีมีในได้มีผู้เสนอเป็นเจ้าภาพห้องหนึ่งแหละคือแม่คำพรกับพ่อซีเพิ่นเป็นญาติธรรมทั้งแม่นี่แหละ
แม่ แม่ครับ อยู่ทางใดแม่
อ่าอยู่บ้านอันแถวสารานาแดงแถวไซบุรีเพิ่น้เพิ่นจองห้องหนึ่งแหละแล้วก็เพิ่นสิส่งส่งเงินมาทางเลขบัญชีอลิต้า
โอ แถวบ้าน
ห้าพันกับหกสิบบาทเนาะอัน
ห้าพันกับสิบห้าสิบหกสิบบาท
ห้าพันกับหกสิบบาทแม่นล่ะก็
ห้องหนึ่งต่อห้าพันหกสิบบาทเลยทุกคนเนี่ย
แม่น อนุโมทนานำนำนำเพิ่นเนาะนำแม่คำพรแล้วก็พ่อซีเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนผู้ใดก็ได้ที่ว่าอยากเป็นเจ้าภาพนำกันก็ ก็ขอเชิญเนาะก็ยินดี
โซ
ติดต่อมาทางหาอาริต้าเด้อทุกคนเด้อหรือว่าถ้าติดต่อไปหาทางไอ้เผิงเลยให้ไอ้เผิงส่งนำบัตรอาริต้ามาให้ เอฟ ซี ทักมาหาอาริต้าเนาะเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างอาริต้าสิรวบรวมเข้าของบัญชีอาริต้า
เพียงแต่ห้าหมื่นหนึ่งดอกรวมหมด
แม่นเพดานนะ
เพดานเออ
ขนาดไลฟ์ก็หากันยังเคยให้มาเลยเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี ว่าอยากห่วงทำบุญและก็ เอฟ ซี จำนวนหนึ่งที่สั่งเสื้อน้ำเฮาแหละเสื้อเฮาอันมันเบิดแหละอาริต้าส่งถามว่าอันอยากสิโอนเงินกลับเด้อและ เอฟ ซี ว่าบ่โอนกลับก็ได้เอาไว้ร่วมทำบุญวัด ตะบองเพชร
โอ้ขอบใจนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ว่าร่วมสร้างนำกันเนาะ อันให้ให้มันเป็นแบบที่ว่าให้ให้ทำบุญร่วมกันให้ให้มันสำเร็จเนาะ เอฟ ซี เนาะหน่อยหรือหลายก็ช่วยๆกัน
ถ้าเบิ่งว่าวัดสำเร็จแล้ว
เกือบทั้งหลังเนาะที่ว่า
เกือบทั้งหลังเลย
เอฟ ซี อาริต้ากับ เอฟ ซี ไอ้เผิงเนาะที่ว่ามาช่วย ทำบุญร่วมกันเกือบได้ทั้งหลังหนึ่ง
ไป
สุดยอดหลายขอบใจ
โอเค
เอฟ ซี หลายๆสุดยอดไปไปเบิ่งอีกไปหาเจ้าอาวาสเพิ่นเนาะ
รวมทั้งเบิดก็ แสนแล้วบ่จัก
หาเจ้าอาวาสเพิ่น
แสนกว่าบาท
ความหมายว่าเฮาก็กับประหยัดค่าใช้จ่ายแน่ทางเจ้าอาวาส
แม่น
ทางเจ้าอาวาสเพิ่นก็ได้พาจั่วได้พาหยังก็เฮ็ดไปนำเนาะก็เฮ็ดไปนำแม่นเพื่อว่าประหยัดค่าใช้จ่ายลงจังซี่นะแต่มันก็หลังใหญ่เนาะมันหลังใหญ่ก็เลยแบบว่า
โบกเอง ลงมือเฮ็ดเอง เพื่ออยากให้แล้วไวๆ
เออก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อยจังซี่นะเฮาได้แล้วเฮาก็เฮ็ดไปนำ
เพดานเพียงห้าหมื่นหนึ่งเด้อทุกคน
กะโหลนี่ใส่บ่
กะโหลนี่จะใส่แต่ว่าต้องเรียกเพดานซะก่อนเนาะไปเถื่อละอันละขั้นละ
เอาเทอละอัน
หลักๆก็คือ
ตอนเอา
ซะ
โบกโบกข้างในแล้วล่ะก็สิไปต่อเพดานเลยเนาะโอน
แม่นโบกทางในแล้วเฮาก็ทาสีแล้วก็เพดานซะก่อนเนาะเพราะว่าทางพื้นกะโหลแหละบัดแล้วเฮาจึงพิจารณานำหลังแม่นตำลัง
เอาตำลัง
ตำลัง
ว่าง่ายๆก็คือมูลค่าที่เฮาสิสร้างอัน อิหยังก็เพดานน่ะรวมทั้งเบิดมันสิขึ้นอยู่ห้าหมื่นป้ายเนาะอลิตาสิเอารายละเอียดใส่ข้างๆนี้เนาะ
เพดาน ห้าหมื่น ห้าหมื่นทวน
ห้าหมื่นป้ายเหรอวะ
ห้าหมื่นทวน
ทวนซะบ่
บ่แม่น
หามันปลายได้หนึ่งลูก
เอามาเบิ่งซะเอา
เดี๋ยวได้จะให้เบิ่งเลยสร้างก็เจ้าไหล หาหมื่นปลายเลย
สร้างไหลมาเนาะ
แม่น
ใส่จี้อ่ะ
ห้าหมื่น
นี่เด้อ
ห้าหมื่น
สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
นี่เนาะสร้างไหลมา ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบบาท แต่ละห้องเด้อนี่เพิ่นคิดไล่มา
แม่น แม่น
เขาจะเอาขึ้นไปใส่ต่างหากเนาะ
นี่แหละทุก
ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบบาททุกคนไหลรวมทั้งเบิดของเพดานกุฏิเนาะ เอฟ ซี ยังหูมูลค่าค่ะบางคนก็ให้ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยพันสองพันอีหยังก็ได้เนาะมีแต่ติดต่อมาหาอาริตาเนาะอาริตาสิเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ได้ทำบุญร่วมกันเนาะ
สบายดีเนาะอันตอนนี้เฮาก็สิมาอัปเดตกุดเนาะแล้วก็ให้พันเตเพิ่นเป็นผู้รายงานเนาะว่าขั้นตอนตอนนี้น่ะเฮ็ดหยังแหน่และตอนต่อไปจะเฮ็ดหยังแหน่แล้วก็มารับรับฟังเนาะเพิ่นว่าสิว่าแนวใดโดยขาน้อย นิมนต์ขาน้อย นิมนต์อ่าอัปเดตเกี่ยวกับกุฏิว่าขั้นตอนนี้ฮอดขั้นใดแล้วแล้วก็ต่อไปสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะเนาะ
อืม
โดย
กะกุฏิเฮาเนาะที่ได้พากันสร้างมานี่ก็ได้สองปีสองปีเต็มสองปีกับสามเดือนนี้เนาะสองปีสามเดือนแล้วก็ก็ได้มุงเนาะ
โดย โดย
ได้มุงได้โครงหลังคาหยังครบถ้วนแล้ว
โดย
เฉพาะอยู่ทางเทิงหลังคาแต่ระยะต่อไปก็คือจะได้โบกเนาะได้โบก
โดย
เนาะได้โบกโบกก็แล้วไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะ
ยังห้องโถงเนาะเขาเนาะ
ต่อไปนี่ก็ห้องโถงนี่ยังอยู่ยังบ่ทันแล้วเนาะ
โดยโดยหากก็ก็คือสิไล่ไวๆนี่เนาะ
แต่ก็ ก็สิพยายามให้แล้วเนาะ
โดย
ตามกำลังศรัทธา
โดย
แต่ว่าต่อไปนี่ก็คือสีแล้วก็เฮ็ดเพดานเนาะเพดาน
โดย สีแล้วก็เพดานเนาะ
เฮ็ดเพดาน
โดย
เพิ่นเฮ็ดเพดานต่อไป
เพดานนี้
จนแล้ว
สร้างไล่แล้วเนาะอยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าหมื่นกว่าเนาะ
ก็ประมาณนั้น
ประมาณห้าหมื่นกว่า
เนาะประมาณประมาณห้าหมื่นกว่า
และกะโหลนี่เฮาเอาตำลังเนาะเขาน้อยเนาะกะโหลนี่น้ำลังเนาะ
เนาะ นี่ บัดกะโหลนี่แม่นเอาตำหลังเนาะหลังจากใส่เพดานแล้วเนาะ
โดยโดย โดยโดยก็ยังมีหลายอย่างอยู่เนาะเขาน้อยเนาะ
ยังมีหลายอันหลายอย่างเนาะ
เฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ
เป็นประตูสินะ
โดย
ก็ยังหามาใส่อยู่เนาะ
โดย
ยังหลายอันเพราะว่ามันหลังใหญ่เนาะหลังใหญ่แน่
โดยอันกับอันอัปเดตอันเพดานในเขาน้อยเพราะว่ามีเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นมาร่วมนำเด้มีห้องห้องหนึ่ง
ก็ แล้วก็มีเจ้าภาพเนาะแม่
โดยแม่แม่คำพรเนาะ
แม่แม่คำพร
แม่คำพรพ่อพ่อศรีอยู่บ้านศาลานาแดงอยู่เมือง้ไซบุรีเนาะเพิ่นก็
โอ ก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะ
เพิ่น โดยเพิ่นก็ส่งมาว่าเพิ่นขอเป็นเจ้าภาพห้องหนึ่ง
อืม
ห้าพันหกสิบบาทห้องสี่คูณสี่เนาะเขาน้อยเนาะ
อืม
โดย ถ้าว่าเอฟ
ห้องหนึ่งห้าพันหกสิบบาท
ซี ผู้ใดอยากร่วมสร้างนำเฮาก็ก็ยินดีอีกเนาะค่ะเนาะ
อืมก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะญาติโยมเฮาก็ดังที่ได้รายงานไปนั่นแหละเนาะเงินทุกอัดทุกกีบทุกบาททุกสตางค์
<laughs> โดย
แม่นได้เอามาใส่กุฏินี้เนาะ
โดย <laughs>
อ่าบ่ได้ไปไสจักอย่างเลย
โดย
เนาะก็ขออนุโมทนานำ
โดย
อ่า เอฟ ซี เนาะ
โดย
พิเศษสุดก็คืออ่าเพิ่งอ่าเท้าเพิ่งอากอยแล้วก็อ่านางอาริตา
โดย
เนาะแล้วก็อ่าไอพรสวรรค์อ่าไอพรสวรรค์เอ่ยตาเอ่ยแปง
โดย
แล้วก็อาลันสร้างประจำ
สร้างประจำ
บางอย่างเฮาบ่ได้จ้างนะเฮ็ดเองก็มันปัจจัยเฮานี่แหละอันสำคัญปัจจัยมันบ่ได้
โดย โดย
หลายอิงตามศรัทธาเฮานี่สินะ
โดย โดย
เนาะ
โดยก็
ก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อองค์ตนญาติโยมเฮา
โดย
เป็นผู้ซื้อได้ขายมานเนาะเจริญในศีลเจริญในธรรมเจริญในจาคะเจริญในปัญญาเมื่อทุกตนทุกคนโดยเถิน
โดยสาธุเพิ่นก็ได้อัปเดตเนาะว่าขั้นตอนมีหยังแหน่ต่อไปก็เฮาก็สิพยายามเฮ็ดเพดานเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ใดอยากทำบุญก็อาริต้าสาวผมยาวแล้วก็เพิ่งอากอยเนาะเพิ่นจะเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ขอบใจนำหมดทุกคนที่ร่วมสร้างที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเงินทุกกีบทุกบาทหรือว่าอ่าจะเป็นเงินเฮาแน่ส่วนหนึ่งแล้วเฮาก็พากันมาเฮ็ดอันนี้แหละคือเห็นนี่แหละเนาะก็บ่ได้ไปไสก็อยากให้มันแล้วอยากให้มีบ่อนที่พักอาศัยเพราะว่ามันก็เป็นความจำเป็นเนาะเวลาครูบาอาจารย์เพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่นก็บ่มีบ่อนพักหั้นนะก็เลยว่าครอบครัวก็เลยร่วมจิตร่วมใจกันพากันสร้างพากันเฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาคันถึงมาบ่แล้วปีนี้ก็ปีต่อไปก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เนาะกันเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆอ่าสาธุ
โดยโดยโดย อ่าสิเว้าหยังบ่สองคน
ได้แล้ว
<laughs> เว้าหยังก็เว้าแล้วเบิดบ่
ฮะ
ท่านประธานว่าแนวใด
พวกลูกว่าเอาจนเมื่อยเลย
เออ
จักสิเว้าได้เนาะก็มีแต่
ขอบใจใน เอฟ ซี อ่ะ
ขอบใจเบิดทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ทำบุญร่วมกันเนาะ
คนละไม้ คนละไม้คนละมือ ทุกคนที่ช่วยเหลือก็ได้บุญนำกันเบิดทุกคนบ่ว่าอยู่ประเทศใดหรือพู้นแหละฟากของโลกก็ได้คือกัน
เมกาแน่เด้อขอบใจทางเมกานำแน่ทุกทุกบอนเนาะทั้งไทยทั้งลาวที่ร่วมใจกันเนาะทำบุญร่วมกันขอบใจหลายๆ
เออ โอเค ขอบใจหลายๆ
<laughs> โอเค
นี่แหละทุกคนซึ่งว่าพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญนำ เอฟ ซี อีกคือเก่าพุ่นว่าไผมีปัจจุปัจจัยเล็กๆน้อยๆก็ซอยเพิ่นเด้อ เอฟ ซี เด้อคนละไม้คนละมือเพิ่นจึงให้ชั่วน้อยได้มีบ่อนพักอาศัยเพราะว่า เนาะพี่น้องเนาะ
เฮาก็สิ ถิ่ม ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เนาะให้ติดต่อมาหาอาริต้าเนาะ
ติดต่อหาอลิตาทางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ทางเดียวมี ไลน์ ไลน์เดียวเนาะ A R L I D T A แล้วก็ขีดแล้วก็พร้อมมักเจ็ดเนาะที่อาริต้ามักใส่แฮชแท็กนี่ติดต่อติดต่อได้ในไลน์
อลิตาเสียเอาคืน
อาริต้าอยู่ข้างลุ่ม
ตอนนี้อลิตากำลังจะไป
เก็บเงินต่อเนาะ
เฮ็ดเวียกเพิ่นเนาะ เพิ่นมีเวียกเนาะเพิ่นเป็นลูกน้องพ่อ
โดย เป็นพนักงาน
<laughs>
ได้มือละสามสิบห้าพันกีบ
เออพอแล้วเราเลี้ยงเจ้าจนใหญ่ให้ได้สักดีแล้วเราเอาให้เงินเดือนนะเนาะพี่น้อง
มือ มือ โอเคทุกคนขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชมเด้อ
ติดตามรับชมส่องเพิงอากอยและนางสาวผมยาวเนาะทุกคน
และก็
อย่าลืม
อย่าลืมกด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเนาะและก็ฝากช่องของ ไอโจ้และก็นางน้อยที่ตั้งช่องใหม่เนาะเฮาซีแคปแล้วก็ให้ทุกคนไปติดตามเนาะ
พวกบ่ตั้งใจเฮ็ดพวกนะ
อย่าลืม
ตั้งใจ
อย่าลืม เจ แอล Story ลีลีลี
บ๊ายบายทุกคน
อย่าลืม